สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าค่ะสำหรับวันนี้อยู่กับดิฉันณัฐการเอี่ยมชมเป็นผู้รายงานข่าวค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ติดตามโครงการกำจัดผักตบชวาและวัชพืช ในแหล่งน้ำสาธารณะ ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ประจำปีงบประมาณ 2565 โดยเทศบาลเมืองลพบุรี ตั้งเป้าใช้เวลาในการดำเนินการ 15 วันค่ะ เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 17 สิงหาคม 2565 ที่บริเวณริมคลองสายบัว ถนนรามเดโช ชุมชนทะเลน้อย นายนิวัฒน์รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เดินทางมาติดตามโครงการกำจัดผักตบชวา และวัชพืชในแหล่งน้ำสาธารณะ ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ประจำปีงบประมาณ 2565 โดยมีนายอนุสรณ์ อัศวสงคราม รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ซึ่งได้รับมอบหมายจากนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ในการร่วมให้การต้อนรับ โดยโครงการกำจัดผักตบชวาและวัชพืชในแหล่งน้ำสาธารณะ ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ประจำปีงบประมาณ 2565 ซึ่งจัดขึ้นโดยเทศบาลเมืองลพบุรี และหน่วยงานต่างๆ โดยเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เห็นความสำคัญของการกำจัดผักตบชวาและวัชพืชในแหล่งน้ำสาธารณะ จึงได้จัดทำโครงการกำจัดผักตบชวาและวัชพืชในแหล่งน้ำสาธารณะในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ประจำปีงบประมาณ 2565 ขึ้น เพื่อป้องกันปัญหาอุทกภัย และปรับปรุงภูมิทัศน์ของเทศบาลเมืองลพบุรี โดยเหตุที่ว่าผักตบชวาเป็นวัชพืชที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เกิดการทำลายระบบนิเวศให้เสียสมดุล เกิดปัญหาน้ำเน่าเสีย จนเป็นปัญหาระดับประเทศ ซึ่งพบได้คือผักตบชวาเป็นอุปสรรคต่อการระบายน้ำของฝาย หรือประตูระบายน้ำ เนื่องจากผักตบชวาไปลดการไหลของน้ำลงประมาณ 40% ผักตบชวาเป็นอุปสรรคสำคัญที่กีดขวางการสัญจรทางน้ำ และยังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ที่เป็นพาหะนำโรค เช่น หอย ลูกน้ำยุงลาย ซึ่งทำให้เกิดโรคติดต่อได้ โครงการกำจัดผักตบชวาและวัชพืชในแหล่งน้ำสาธารณะ ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นการร่วมแรงร่วมใจกันระหว่างเทศบาลเมืองลพบุรี หน่วยงานต่างๆ เพื่อลดปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นจากผักตบชวา สร้างความสมดุลให้กับสิ่งแวดล้อม ประชาชนในชุมชน ร่วมกันดูแลสิ่งแวดล้อม โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าว่า โครงการกำจัดผักตบชวาและวัชพืชในแหล่งน้ำสาธารณะ ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ประจำปีงบประมาณ 2565 เป็นโครงการที่เทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อลดปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากผักตบชวา เพื่อป้องกันปัญหาอุทกภัย เพราะคลองสายบัวเป็นคลองที่รับน้ำจากในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี หากมีผักตบชวามากีดขวางทางน้ำจะทำให้การระบายน้ำได้ไม่ดี และเกิดปัญหาน้ำท่วมขังได้ ซึ่งนอกจากนี้ยังเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์ของเทศบาลเมืองลพบุรีอีกด้วย โดยได้รับการสนับสนุนรถแบ็คโฮจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี และกำลังพลจากเรือนจำกลางลพบุรี และเจ้าหน้าที่ทหารจากศูนย์การทหารปืนใหญ่ โดยจะใช้เวลาในการดำเนินการ 15 วัน นักกีฬานักเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีทำผลงานได้เป็นอย่างดี ในการแข่งขันกีฬานักเรียน นักศึกษาแห่งชาติประจำปี 2565 รอบคัดเลือกนักกีฬาตัวแทนระดับจังหวัดลพบุรี ซึ่งผลการแข่งขันทางรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า จะมานำเสนอให้ทราบในโอกาสต่อไปค่ะ หลังจากที่นักกีฬานักเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ประจำปี 2565 รอบคัดเลือกนักกีฬาตัวแทนระดับจังหวัด โดยนักกีฬานักเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ที่ได้รับการสนับสนุนจากนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีทำผลงานได้เป็นอย่างดี ซึ่งผลการแข่งขันทางทีมข่าวรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า จะมานำเสนอให้ทราบในโอกาสต่อไป ทั้งนี้สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลพบุรีดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ประจำปี 2565 รอบคัดเลือกนักกีฬาตัวแทนระดับจังหวัดลพบุรี โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาได้มีโอกาสเข้าร่วมการแข่งขันกีฬา รวมทั้งเป็นการส่งเสริมให้เกิดความตระหนักถึงความสำคัญของการออกกำลังกายด้วยการเล่นกีฬา รวมทั้งปลูกฝังให้นักเรียนมีน้ำใจนักกีฬา มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และห่างไกลยาเสพติด รวมถึงส่งเสริมความสามัคคีกลมเกลียวของเยาวชน นักเรียนในจังหวัดลพบุรี และพัฒนากีฬาให้ก้าวขึ้นไปเป็นตัวแทนระดับชาติต่อไปในอนาคต โดยการจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติประจำปี 2565 รอบคัดเลือกนักกีฬาตัวแทนระดับจังหวัดในรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี เพื่อคัดเลือกเป็นตัวแทนจังหวัดลพบุรี เข้าร่วมการแข่งขันในระดับเขตและระดับประเทศ โดยมีการแข่งขันกีฬาประเภทชายและประเภทหญิงประกอบด้วย กีฬาวอลเลย์บอล กีฬาบาสเกตบอล กีฬาฟุตซอล กีฬาฟุตบอล กีฬากอล์ฟ กีฬาแบดมินตัน กีฬาแฮนด์บอล และกีฬาเปตอง โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้สนับสนุนให้โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ส่งนักกีฬา นักเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีเข้าร่วมการแข่งขันในหลายชนิดกีฬา เช่นกีฬาฟุตบอล กีฬาฟุตซอล เพื่อเป็นการสนับสนุนให้นักกีฬานักเรียนสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ได้มีโอกาสเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาในระดับที่สูงขึ้น และเพื่อเป็นการพัฒนานักกีฬา นักเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี และเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับประชาชน ได้รู้จักความสามัคคีด้านกีฬาของนักเรียน ในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีอีกทางหนึ่งด้วย ซึ่งผลการแข่งขันทางรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า จะมานำเสนอให้ทราบในโอกาสต่อไปค่ะ
เข้าไอ้ไก่ หมดไอ้ไก่หมดไอ้ไก่หมด
ก่อนจากกันในวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมข่าวสวัสดีค่ะ